ความตายเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกคน เป็นสัจธรรมของทุกชีวิตที่จะต้องเจอ เป็นการบอกย้ำจากธรรมชาติว่าทุกชีวิตล้วนแต่ไม่เที่ยง ศูนย์ชีวาภิบาลเป็นศูนย์ที่ให้บริการผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง โดยจะดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง และที่ไม่ใช่โรคมะเร็ง รวมถึงผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อม ในปี 2563 กรมการแพทย์ได้แบ่งการดูแลผู้ป่วยออกเป็น 7 กลุ่มโรค ได้แก่ กลุ่มโรคมะเร็ง ตับ ไต หัวใจ สมอง ถุงลมโป่งพอง และภาวะสมองเสื่อม ที่มีการดำเนินของโรคอยู่ในระยะท้าย ไม่ตอบสนองต่อการรักษา หรือครอบครัวและผู้ป่วยไม่เลือกที่จะรักษาตัวโรคอย่างเต็มที่ ในปีงบประมาณ 2567 กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายให้มีการบูรณาการการดูแลผู้สูงอายุที่มีสภาวะถดถอย มีภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วยติดเตียงที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยทุกคนมีสุขภาพที่ดี ครอบคลุมทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์ และจิตวิญญาณ ตลอดจนการตอบสนองความต้องการครั้งสุดท้ายของผู้ป่วยและครอบครัว รวมถึงการติดตามครอบครัวภายหลังจากที่ผู้ป่วยเสียชีวิต ศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เดิมคือศูนย์ประคับประคอง โดยมีการจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว มีความเห็นตรงกันว่าในการดูแลผู้ป่วยควรที่จะดูแลผู้ป่วยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วย ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของชีวิต รวมถึงครอบครัวของผู้ป่วย จึงได้มีการเปิดดำเนินการตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เปิดให้บริการดูแลทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน เป็นการให้บริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ตลอดจนมีการให้คำปรึกษาผู้ป่วยที่บ้าน เพื่อจัดการความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วย ศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ให้บริการให้คำปรึกษาผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ตลอดจนให้คำปรึกษาปัญหาผู้ป่วยที่บ้านที่มีอาการซับซ้อน จัดการกับความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยมีความแข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ
หลายครั้งนะคะคนไข้ที่มารับ บริการในโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็เป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะเป็นโรคที่เป็นระยะท้ายเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาด บางครั้งเนี่ยการรักษาเนี่ยก็ตอบสนองไม่ดี ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ เราเนี่ยจะเข้ามาดูแลเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตในช่วงสุดท้ายนะคะ ให้เขาเนี่ยลดความทุกข์ทรมานลงทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกว่าถึงแม้ว่าโรคเนี่ยจะรักษาไม่หายเนี่ยแต่ก็ยังจะมีทีมเนี่ยที่เข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ การดูแลรักษาตรงนี้ค่ะ นอกจากที่เราจะจัดการอาการในระยะท้ายนะคะ ให้คนไข้ลดความทุกข์ทรมานแล้ว เราเนี่ยก็ยังจะให้ผู้ป่วยค่ะมีส่วนร่วมในการที่จะมาวางแผนการรักษาร่วมกัน ว่าเป้าหมายจากนี้ไปเนี่ยผู้ป่วยต้องการการรักษาแบบไหนเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละคนมากที่สุดนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติและครอบครัวผู้ป่วยอะค่ะเข้ามาร่วมตัดสินใจ โดยผ่านการประชุมครอบครัวนะคะ ซึ่งเราจะนัดทั้งผู้ป่วยและก็ครอบครัวทั้งหมดมาคุยกัน แล้วก็สอบถามว่ามีสิ่งไหนที่ยังค้างคาใจอยู่บ้างนะคะ เราก็จะช่วยเป็นตัวประสานตรงนี้ให้ การบทบาทของศูนย์ชีวภิบาลนะคะ เราจะดูแล 3 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลร่วมกับเจ้าของไข้หลักนะคะ ในบทบาทของสหสาขาวิชาชีพนะคะ ในส่วนที่2เนี่ยเราจะดูแลญาติผู้ป่วย ดูแลผู้ที่ดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วครอบครัวผู้ป่วย ในส่วนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลของชีวิตผู้ป่วยเองนะคะ ให้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดในช่วงท้ายค่ะ ทั้ง 3 ส่วนเนี่ยนะคะ จะใช้ศิลปะการดูแลที่แตกต่างกัน แต่เป้าหมายเนี่ยคือเป้าหมายเดียวกันก็คือความเข้าอกเข้าใจกันค่ะ
การพยาบาลผู้ป่วยแบบประคับประคองต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการประเมินและดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง ทักษะการสื่อสารที่ดี ตลอดจนการรับฟังผู้ป่วย เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้ระบายความรู้สึก เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการครั้งสุดท้ายของผู้ป่วย พรข้อสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนของการดำเนินงานของอาคารสันติสุขนะคะซึ่งดูแลผู้ป่วยที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วแล้วนะคะดูแลความสะอาดเรียบร้อย ของผู้ที่เสียชีวิตนะคะว่ามีความเรียบร้อยจากตึกลงไปเรียบร้อยหรือยังหรือจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่มเติมหรือจะให้ดูแลส่วนไหนเพิ่มเติมอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ห้องเก็บศพเราเนี่ยค่ะมีบริการในการแต่งหน้าศพแต่ต้องตามความประสงค์ของญาตินะคะโดยที่เครื่องที่เราใช้แต่งหน้าศพเนี่ยค่ะก็จะมาจากการรับบริจาคจากเครื่องสำอางที่ผู้มีใจบุญทั้งหลายทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเรานะคะมีรถสำหรับใช้ในบริการขนส่งหรือส่งผู้เสียชีวิตนะคะหรือผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยไปที่ที่ญาติประสงค์ที่จะเอาไปแต่เฉพาะเราขนส่งเรานำส่งให้เฉพาะในเขตจังหวัดสระแก้วเรานะคะอาคารสันติสุขโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเนี่ยค่ะ สามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้ทุกศาสนาเลยศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือพุทธอยากจะขอขมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางห้องเก็บศพเราก็ ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายเนาะที่เราทำให้กับญาติให้กับผู้ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเราค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับผู้ป่วยสำหรับการดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายจนกระทั่งเสียชีวิตนั้น เราจะเน้น หรือจัดระบบจัดรูปแบบของการให้บริการเพื่อพิทักษ์สิทธิ์และก็ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผู้ป่วย หรือผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพ